โอเคค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยที่ติดตาม My Armmi นะคะ ในครั้งนี้นะคะ Army นะคะก็จะมีคลิปเก่าๆค่ะ เป็นคลิปที่อาร์มเคยสอนน้องๆให้ตีกลองนะคะ น้องๆในมหาวิทยาลัยรามคำแหงตีกลองนะคะ ซึ่งก็เป็นคลิปเก่าแหละ ต้องบอกว่าวิชานี้นะคะที่อาร์มไปสอนนะก็จะเป็นวิชานันทนาการนะคะ ก็คือเราจะสอนให้น้องเนี่ยสามารถตีกลองเป็นผู้นำแล้วก็เล่นเกมได้อาร์มก็เลยได้ไปเป็นวิทยากรนะคะในการสอนตีกลองให้กับน้องนะคะ แต่ตอนนี้ นันทนาการ <laughs> โอเคมีเสียงเล่นล่อนะคะนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ครั้งนี้นะคะอาร์มก็มีมาให้ชมเพียง2กลุ่มเท่านั้น เพราะกลุ่มอื่นๆนะคะต้องเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าการ์ดของอาร์มนั้นถูกลบหายไปหมดเลยโอเค แต่ไม่เป็นไรก็ยังดีนะคะ ที่ยังมี2กลุ่มนี้ให้ดู เดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของน้องๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่อาร์มทุ่มเทไปเนี่ย อันนี้เป็นเทอมที่2แล้วที่เราทำกันมานะ มันจะส่งผลให้น้องๆนะคะ มี skill ในการด้านตีกลองมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในการตีกลอง หรือไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะคะสำหรับบางรายบางท่านบางคนนี่นะคะ ฉะนั้นในการที่มาเรียนรู้ในตรงนี้นะคะ ก็ถ้าตีผิดพลาดยังไงก็ ให้อภัยน้องเขาไปเถอะนะ ดูน้องเขาน่ารักมากป้าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะคะ รายงานตัวด้วย เข้ามาค่ะ อ๋อ เขาจะเต้นกันใช่ไหมโอเค เอาใหม่
พึ่งพึ่งพึ่ง
โอเค ทุกคนร้องเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ
ช่วยเพื่อนร้องหน่อย
แต่เมื่อกี้เห็นพี่ทีกับเห็นอะไรนะ พุ่ง มันทำท่าไม่เหมือนกันบางอันอ่ะไม่แน่ใจว่าอันไหน
มันมีแต่เรานี่แหละ
เนาะก็คือว่า เพื่อนร้องเป็นแล้วแสดงว่าไม่ต้องสอนเพื่อนร้องเพลงแล้ว พอเรา เต้นเสร็จสองรอบอะค่ะ เราก็ต้องสอนท่าเพื่อนทีละท่อน เนาะก็คือโฟลไปเลยต่อเนื่องไปเลย เพลงพร้อมนะคะ ร้องพร้อมไหม คนเต้นพร้อมไหม คนร้องพร้อมไหม
พร้อมค่ะ ได้เด้อคนอื่นนะร้องดังๆเด้อ
อ่ะไปค่ะ
3 4เนี่ยเขามันกว่าเราอีกอ่ะ
อ้าว
เอาเลยนะเอาสั่ง
3 4 พึ่งพึ่ง เอ้า มาจ้า
จ้า
ยืนค่ะยืนค่ะนักศึกษายืนค่ะ
อาจารย์ยืนไหมคะ
อาจารย์อยากเต้นด้วยไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
จ้า มาจ้านี่นะจ๊ะ ผึ้งนะคะผึ้งแล้วก็กระพือปีกอย่างนี้นะคะเราคือผึ้งนะคะเราพยายามมาพยายามแล้วเราหน้าตาดีมาก ได้ครับ
จัดไป เร็วๆกว่านี้ค่ะขอเพิ่งบินเร็วกว่านี้หน่อยค่ะ ไป
เราต้องร้องก่อนพี่สิลูก
<laughs> ทำไมไม่เตรียมกันก่อนนะ โอเค